โหล วันนี้มาอยู่ที่ Dojo Pool Villa ไอเฟลกินข้าวอยู่ เฟล กินกับอะไรครับ ช้ากินคนสุดท้ายเลย ที่ Dojo Pool Villa มากัน30 คน เปิดประมาณ10 ห้องนอน มากับห้องที่โรงเรียน ตุ๊ดตุ๊ด นี่มี เคาน์เตอร์มีเคาน์เตอร์มีโต๊ะกินข้าว อ๋อ มี ร้องคาราโอเกะ มีตู้เกม อันนี้ไปไหนไปนี่มีครัว ครัวนี่คือ หมดแล้ว ตู้จากแก้วเต็มตู้หมดตู้แล้ว หมดทุกอย่างมีโต๊ะสนุก แล้วก็มีด้านนอกมีสระว่ายน้ำ เดี๋ยว ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ทำไมด้านนอกมันภาพเบลอๆอ๋อ เขาช้าๆหน่อยเพราะถ่ายเร็วมันเบลอ มี2 ชั้นนะ แบบเป็น2 ชั้น เนี่ยนี่เป็นห้องนอนห้องพักเสร็จแล้วก็มี สระ
อ๋อจำได้ว่าเราเคยร้องใช่ไหม
นี่เลย ก็มีชั้นบน วันนี้ สนุกแน่30 กว่าคน โอ้นี่ประตูทางออก
ไม่มีอยู่อย่างเดียวแล้วแหละ